แบบเหงาๆศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ ทั้งที่คู่แข่งเหลือแค่สิบคนตั้งแต่ครึ่งแรกนะครับทัศนวิเคราะห์บอลคู่นี้ เจ้านายจัดงานใหญ่ไปให้ปืนใหญ่อาร์เซนอลครับ ต้อง
สรุปผลวิเคราะห์บอลประจำวันอังคารที่ สามสิบ กันยายนเมื่อคืนนี้ผลประกอบการใครเป็นยังไงกันบ้างนะครับ สรุปผลวิเคราะห์บอลในคู่ที่หนึ่งไคลัดอามาตี้พบกับเรอัลมาดริดทางเรากั้นใจขึ้นรถเข้าสวนรองไปกับเจ้าถิ่นไคลัดอามาตี้นะครับผลจบออกมาที่ชัยชนะของเรอัลมาดริดชนิดที่ว่าขาดรอยไปศูนย์ประตูต่อห้านะครับออกมาแบบนี้คู่นี้ส่วนรองไม่สำเร็จนะครับพลาดไปครับสรุปผลทีเด็ดวิเคราะห์บอลคู่ที่สอง เชลซีพบกับเบนฟิก้าครับทางเรา จัดท่านรองไปอีกคู่หนึ่งนะครับส่วนรองไปกับทางด้านเบนฟิก้าผู้มาเยือนครับคู่นี้จบออกมาที่ชัยชนะของเชลซีครับชนะไปได้แค่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับออกมาแบบนี้คู่นี้ก็ยกเจ้ากันไปนะครับไม่มีใครเจ็บตัวครับคู่นี้สรุปผลวิเคราะห์ บอลเด็ดทีเด็ดบอลคู่ที่สามครับโบโดกริมครับพบกับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับทางเราร่วมทางไปกับผู้มาเยือนอย่างไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับ จบออกมาที่เสมอกันไปแบบสนุกนะครับสองประตูต่อสองนะครับสายสูงทำงานได้ ทรงประสิทธิภาพเหลือเกินนะครับคู่นี้จะออกมาแบบนี้ท็อตแนมฮอตสเปอร์ไม่มาตามนัดครับคู่นี้พลาดไปครับสรุปผลทีเด็ดวิเคราะห์บอล คู่ที่สี่กาลาตาสลายพบกับ หงแดงลิเวอร์พูลนะครับทางเราวัดใจ เดินเข้าสวนรองไปกับกาลาตาสลายเจ้าถิ่นผลจบออกมาที่กาลาตาสลายหากปากกาเซียนเบียดชนะลิเวอร์พูลไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์จากประตูชัยจากจุดโทษนะครับของวิกเตอร์โอซิมเฮนครับจบแบบนี้ก็ตรงเป้าเข้าสวนรองสำเร็จครับขอบคุณกาลาตาสลายครับสำหรับคู่นี้ กลางสัปดาห์ค่ำคืนแห่งยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับต้องบอกเลยว่าไม่ง่ายนักนะครับยังไงก็ใจสู้สักอย่างครับวันนี้ยังมีให้ลุ้นให้ลุยกันอีกเพียบครับ
สวัสดีประชาชนคนชอบลุ้นชมเชียร์ที่ชื่นชอบในเกมฟุตบอลอันเป็นที่รักทุกท่านนะครับเบียร์ไกเซอร์นำวิเคราะห์บอลเด็ดน่าสนใจมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับก่อนจะร่วมทางไปกับเราฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่นกระดิ่งปิ๊งปิ๊งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดอัปเดตวิเคราะห์บอลสดใหม่จากทางช่องเราเป็นประจำในทุกๆวันนะครับและหากท่านใดมองหาช่องทางการลุ้นชมเชียร์ฟุตบอลแบบที่มีให้ลุ้นทุกคู่มีให้สู้ทุกลีกครบในที่เดียวการันตีความปลอดภัยมั่นใจได้นะครับแถมมีที่เด็ดมาแจกให้แบบฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายได้ประจำในกลุ่มชมรมคนชอบคุยบอลหน้าปากซอยพี่ๆเขาคอยมาแจกให้แตกกันหวานเจี๊ยบในทุกๆวันครับสนใจเข้าชมรมร่วมทางไปกับเราแค่เพียงแอดไลน์มาที่ แอท บี อี อาร์ เค เอส นะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับหรือหมุดในคอมเมนต์ที่เราปักไว้ให้ก็ได้นะครับและพบกันในกลุ่มครับ วิเคราะห์บอลเด็ดประจำวันพุธที่หนึ่งตุลาคมคัดจัดให้คู่ที่น่าสนใจมีดังนี้นะครับวิเคราะห์บอลในคู่ที่หนึ่งนะครับโมนาโกพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ตีสองครับ วิเคราะห์บอลในคู่ที่สองอาร์เซนอลพบกับโอลิมเปียกอสตีสองวิเคราะห์บอลในคู่ที่สามนาโปลีพบกับสปอร์ติ้งลิสบอน ตีสองวิเคราะห์บอลในคู่ที่สี่บาร์เซโลนาพบกับปารีสแซงต์แชร์กแมงตีสองครับค่ำคืนวันพุธต้นเดือนตุลาคมจัดไปกับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสี่คู่ที่น่าสนใจนะครับพร้อมแล้วไปเริ่มไปลุยกันเลยนะครับวิเคราะห์บอลในคู่ที่หนึ่งนะครับ โมนาโกครับจากลีกเอิงฝรั่งเศสเปิดบ้านรับผู้มาเยือนสุดแกร่งจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้โมนาโกลงเล่นแชมเปี้ยนลีกเกมที่แล้วไปเยือนคลับบรูกถึงเบลเยียมก็แพ้ยับกลับมาสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ถ้วยนี้เกมที่แล้วได้เล่นในถิ่นตัวเองนะครับเอติฮัดสเตเดียมก็ชนะนาโปลีจากเซเรียอาอิตาลีมาได้อย่างสวยงามครับสองประตูต่อศูนย์ครับ Head to Head ครับเคยพบกันเมื่อนานมาแล้วนะครับสองครั้งก็เป็นบ้านใครบ้านมันนะครับชนะกันไปคนละครั้งนะครับ ทัศนวิเคราะห์บอลในคู่นี้เจ้านายจัดงานไม่ง่ายนักมาให้กับผู้มาเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ต้องบุกมาชนะเจ้าถิ่นโมนาโกให้ได้สองสกอร์ถึงจะข้ามโจทย์ที่กั้นมาได้ในเกมนี้สำเร็จนะครับสองประตูที่ต้องการจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเกมนี้ดูจากฟอร์มณปัจจุบันของแมนเชสเตอร์ซิตี้ต้องบอกเลยว่ามีโอกาสทำได้ค่อนข้างสูงครับเพราะแมนเชสเตอร์ซิตี้ฮอตและก็ท็อปฟอร์มสุดๆนะครับดูได้จากเกมพรีเมียร์ลีกในเกมล่าสุดที่ถล่มเบิร์นลี่มายับเยินเลยนะครับห้าประตูต่อหนึ่งนะครับตรงกันข้ามกับทางด้านโมนาโกเจ้าถิ่นที่เกมล่าสุดในลีกดันไปแพ้ให้กับลอริยองที่ไม่ได้แข็งแกร่งอะไรมากมายนักนะครับแพ้มาสามประตูต่อหนึ่งครับจู่ๆก็ฟอร์มหลุดไปดื้อๆนะครับที่สำคัญโมนาโกเสียประตูแทบจะทุกเกมครับคู่นี้จึงต้องขอวัดใจไปกับความร้อนแรงของแมนเชสเตอร์ซิตี้จะชนะแบบที่ข้ามโจทย์ที่กั้นมาให้ได้ในเกมนี้ครับ วิเคราะห์บอลในคู่ที่สองครับปืนใหญ่อาร์เซนอลเปิดรังเอมิเรตสเตเดียมนะครับรับการมาเยือนของโอลิมเปียกอสทีมเก่งจากกรีซนะครับ Head to Head พบกันห้าเกมล่าสุดอาร์เซนอลชนะไปได้สามครั้งนะครับโอลิมเปียกอสชนะได้สองหนและผลเสมอกันสลับคู่นี้ครับ เจ้าบ้านปืนใหญ่อาร์เซนอลเล่นแชมเปี้ยนลีกเกมที่แล้วทำได้ยอดเยี่ยมนะครับบุกไปชนะทีมแกร่งจากลาลิกาสเปนอย่างแอตเลติกบิลเบามาได้ศูนย์ประตูต่อสองแบบสบายๆนะครับ ส่วนทางด้านโอลิมเปียกอสครับเกมที่แล้วเล่นในถิ่นตัวเองทำได้แค่เสมอปาฟอสจากไซปรัสไปแบบเหงาๆศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ ทั้งที่คู่แข่งเหลือแค่สิบคนตั้งแต่ครึ่งแรกนะครับทัศนวิเคราะห์บอลคู่นี้ เจ้านายจัดงานใหญ่ไปให้ปืนใหญ่อาร์เซนอลครับ ต้องถล่มผู้มาเยือนสองประตูขึ้นไปนะครับถึงจะเพียงพอต่อความต้องการในเกมนี้ได้นะฮะค่ำคืนนี้เข้าใจดีว่าแมตช์นี้อาร์เซนอลได้เล่นในถิ่นตัวเองนะครับเป็นงานถนัดก็จริงฮะแต่ผล งานฟอร์มการเล่นของโอลิมเปียกอสก็ไม่ใช่ธรรมดาเลยนะครับดูแล้วสองประตูขึ้นไปไม่ใช่งานง่ายเลยนะครับสำหรับค่ำคืนนี้กับเกมแชมเปี้ยนลีกแบบนี้นะครับอาร์เซนอลเองอาจจะต้องมีการ rotation นักเตะบางตำแหน่งในเกมนี้นะครับเพื่อความสดใหม่ของผู้เล่นที่มีโปรแกรมการแข่งขันถี่ยิบเลยนะครับทำให้เกมนี้ต้องกันใจส่วนลองไปกับทางด้านโอลิมเปียกอสจากกรีซสามประตู อาร์เซนอลไม่น่าจะทำถึงนะครับ อาร์เซนอลจะชนะเกมนี้นะครับแต่ไม่เกินสองประตูครับจัดไปใส่โอลิมเปียกอสครับ วิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่สามครับนาโปลีทีมแกร่งจากเซเรียอาอิตาลีนะครับต้อนรับผู้มาเยือนจากโปรตุเกสอย่างสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับ โดยเกมที่แล้วรายการแชมเปี้ยนลีกนาโปลีนะครับบุกไปแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้มาศูนย์ประตูต่อสองนะครับเล่นสิบคนตั้งแต่ครึ่งแรกครับส่วนทางด้านสปอร์ติ้งลิสบอน เกมที่แล้วเปิดบ้านชนะผู้มาเยือนจากคาซัคสถานอย่างไคลัตอามาตี้ไปได้แบบท่วมๆครับสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับ Head to Head คู่นี้ไม่เคยพบเจอเจอกันมาก่อนนะครับทัศนวิเคราะห์ฟุตบอลคู่นี้ลูกพี่ชี้ชัดจัดโจทย์มาที่เดอะเนเปิลนาโปลีดีกว่าครึ่งท่อนค่อนไปทางเต็มใบ ที่ช่อง ศูนย์จุดห้าทับหนึ่ง นะครับ แม้ว่าลิสบอนจะฟอร์มฮอตถึงขนาดที่ว่าลงเล่นไปแปดเกมรวมทุกรายการหลุดแพ้แค่เกมเดียวครับ ที่เหลือชนะเรียบเลยนะครับแต่นั่นอาจจะช่วยไม่ได้นะครับ ในเกมนี้ที่ต้องมาเยือนนาโปลีเกมนี้แม้ว่านาโปลีในเซเรียอาจะเพิ่งแพ้มิลานมาสองประตูต่อหนึ่งนะครับในเกมล่าสุดก็ตามทีฮะแต่เกมนี้ได้เล่นในบ้านตัวเองนะครับเป็นงานถนัดเหลือเกินนะครับเชื่อเหลือเกินว่าด้วยเสียงเชียร์นี้จะทำให้นาโปลีเฉียดชนะสปอร์ติ้งลิสบอนไปได้ในคืนนี้ครับจัดไปใส่นาโปลีครับเก่งในบ้านฮะ วิเคราะห์บอลในคู่ที่สี่นะครับปิดท้ายด้วยแชมเปี้ยนลีกคู่บิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนนี้นะครับเจ้าบุญทุ่นบาร์เซโลนาจะพบกับแชมป์เก่ารายการนี้ จากฝรั่งเศสปารีสแซงต์แชร์กแมงครับ Head to Head ครับเจอกันห้าเกมหลังสุดแบ่งกันแพ้แบ่งกันชนะไปคนละสองหนและผลเสมอกันอีกหนึ่งเกมนะครับบาร์เซโลนาลงเล่นแชมเปี้ยนลีกเกมที่แล้วก็บุกไปชนะนิวคาสเซิลถึงอังกฤษได้หนึ่งประตูต่อสองนะครับส่วนปารีสแซงต์แชร์กแมงครับ โชว์ฟอร์มดุฟอร์มโหดนะครับถล่มผู้มาเยือนจากอิตาลีอย่างอาตาลันตาไปขาดลอยครับสี่ประตูต่อศูนย์ฮะทัศนวิเคราะห์ฟุตบอลคู่นี้เจ้าคุณท่านกั้นโจทย์มาที่บาซ่าดีกว่าเปแอสเชอยู่ครึ่งท่อนค่อนไปทางเต็มใบนะครับที่ช่อง ศูนย์จุดห้าทับหนึ่ง นะครับ สภาพทีมของทั้งคู่นะครับดูแล้วก็ประสบปัญหาเดียวกันครับคือผู้เล่นบาดเจ็บ หลายชื่อนี่ยาวเป็นหางว่าวเหมือนกันนะครับโดยเกมนี้ต้องมาเล่นที่สเปนดูแล้วทางบาร์เซโลนาน่าจะได้เปรียบอยู่นิดหน่อยนะครับซีซั่นนี้ปารีสแซงต์แชร์กแมงมีผู้เล่นสำคัญบาดเจ็บหลายตำแหน่งหลายรายครับถ้าเทียบความเสียหายกับบาร์เซโลนาแล้วปารีสแซงต์แชร์กแมงดูจะมีผลมากกว่าครับทำให้คู่นี้จำเป็นต้องเลือกอยู่ไปกับบาร์เซโลนาจะดับซ่าปารีสแซงต์แชร์กแมงที่สภาพทีมไม่เนียบเท่าเดิมไม่เท่าซีซั่นที่แล้วนะครับจัดไปกับบาร์เซโลนาจะเบียดชนะได้ในท้ายที่สุดครับ ทบทวนวิเคราะห์บอลคัดจัดไปทิศทางใดกันบ้างนะครับคู่ที่หนึ่งจัดไปกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ช่วงนี้กำลังดุดันนะครับจะจัดการเจ้าถิ่นโมนาโกได้ทันเวลานัดหมายครับ คู่ที่สองครับขึ้นรถเข้าสวนรองไปกับโอลิมเปียกอสจะแพ้อาร์เซนอลแต่ไม่เกินสามประตูครับ คู่ที่สามอยู่ไปกับนาโปลีเก่งในบ้านลิสบอนไม่น่าจะต้านไหวครับสำหรับคู่นี้คู่ที่สี่ครับร่วมทางไปกับบาร์เซโลนาเล่นที่สเปนสภาพความพร้อมของผู้เล่นดีกว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงน่าจะทำให้เกมนี้เบียดชนะไปได้ในท้ายที่สุดครับ จบไปกับวิเคราะห์บอลเด็ดสี่คู่คัดมาให้ในวันนี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ถ้าใช่อย่าลืมกดแชร์นะครับสั่นกระดิ่งปิ๊งปิ๊ง เพื่อที่จะได้เป็นขวัญและกำลังใจให้กับทีมงานเบียร์ไกเซอร์ขอขอบพระคุณทุกท่านมาณที่นี้นะครับก่อนจากกันครับขอฝากช่องทางดูบอลเชียร์บอลร่วมลุ้นไปด้วยกันนะครับพร้อมกับทีเด็ดมาแจกฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายในกลุ่มชมรมคนชอบคุยบอลหน้าปากซอยพี่ๆเขาใจดีมีมาแจกให้ตลอดนะครับสนใจเข้ากลุ่มรับทีเด็ด ร่วมทางไปกับเราแค่เพียงแอดไลน์มาหาเราได้ที่ แอท บี ดับเบิลยู อี อาร์ เค เอส นะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับหรือหมุดในคอมเมนต์ที่เราปักไว้ให้ก็ได้นะครับแล้วพบกันในกลุ่มนะครับ เข้าสู่เดือนตุลาแล้วนะครับหลังจากเปียกปอนกันมาหลายเดือนนะครับทีนี้ก็เตรียมรับลมหนาวกันได้แล้วนะฮะดูบอลดึกๆดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับเป็นห่วงทุกท่านเสมอฮะขอให้ทุกท่านโชคดีวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ